สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ เช้าวันนี้พบกันที่ ไร่ทรัพย์สมสุขนะครับคือเป็นไร่ของเราเองนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาที่ไร่นะครับเพราะว่าที่หน้างานของเรานะครับ ฝนตกนะครับที่งานหน้างานรถขุดของเราฝนตก ก็เลยได้มีโอกาสมา พาท่านผู้ชมมาชมสวนของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับเช้านี้นะครับดู นะครับอากาศ ก็ดีมากนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับยามเช้านะครับ ก็เป็นอากาศที่สดใสนะครับ มาดูน้ำดูท่านะครับ <laughs> นี่ครับ หลังจากฝนตกมาติดต่อกันหลายวันนะครับ ก็มาดูมาชมนะครับว่า มีน้ำขึ้นมาบ้างหรือยังนะครับทางด้านนี้นะครับมาชม นะครับเป็นบ่อปลาของเรานะครับ นะครับดูครับท่านผู้ชม ยามเช้า <laughs> นี่ครับคลังอาหารของเรานะครับก็มีปลา นะครับอาจจะนะครับ มีผักมีอะไรนะครับในน้ำนะครับสามารถที่จะเก็บไป นะครับ กินได้นะครับ ผักสายบัวนะครับไปทำ กับข้าวทำอาหารทำอะไรได้นะครับในสายบัวในน้ำของเราก็มีประโยชน์อะไรหลายอย่างนะครับ นี่นะครับ มีนะครับผักแว่นผักบุ้งอะไรต่างๆนะครับในบ่อนะครับ นะครับยอดผักบุ้งครับดูนะครับสวย เอาไปผัดได้เลยนะครับ ผักแว่นก็เอาไปจิ้มน้ำพริกได้นะครับก็ มีผักกระแยงเป็นบางส่วนนะครับเห็นไหมครับเขียวๆนะครับ นี่เลยครับคือเป็นคลังอาหารของเรานะครับรอบๆบริเวณก็ มีกล้วยมีอะไรนะครับหัวปลงหัวปลีนะครับ มะละกงมะละกอนะครับ นี่แหละครับ คือผลที่ตอบแทนในการทำ เกษตรนะครับพึ่งพาตนเองนะครับ เกษตรพึ่งพาตนเอง เราไม่ได้ คิดว่าเราทำเพื่อ เป็นธุรกิจ เพื่อธุรกิจนะครับ เป็นการพึ่งพาตนเองไว้ บริโภคเองนะครับที่เหลือก็แบ่งปันแบ่งขาย นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูปลานะครับ <laughs> เป็นปลาทับทิมกับปลานิลนะครับมีบางส่วนเป็น ปลาพยาบาลนะครับ <laughs> ปลาหมอครับปลาหมอปลาพยาบาลปลาแพทย์อะไรประมาณนั้นเลย นะครับ นี่ครับ มา รอบๆหลังคันนะครับหลังคันของเราก็เหมือน ที่ผมเคยพูดไว้แล้วครับต้อง ให้กว้างนะครับท่านผู้ชม หกเจ็ด เมตรยิ่งดีนะครับนี่การที่หลังคันใหญ่นะครับ ไม่ได้เสียพื้นที่ที่เราขุดขึ้นมานะครับ ถ้าเราขุดกว้างในน้ำนะครับเราก็จะปล่อยปลาได้เยอะเช่นกัน นี่ครับประโยชน์นะครับ นี่บางคนว่าถ้าไม่ขุด เสียพื้นที่นะครับ ไม่เสียนะครับท่านดูนะครับถ้าเราขุดกว้างนะครับ พื้นที่ในน้ำนะครับดูแม้แต่ตารางนิ้วนะครับ ตารางนิ้วเลยนะครับนี่ <laughs> ไม่เสียพื้นที่เลยครับนี่ผมผมจะให้ท่านผู้ชมให้เห็น กับตาชัดๆเลยนะครับ นะครับมาดูหลังคันอีกหลังคันกว้าง เสียพื้นที่อีกนะครับสำหรับความคิดนะครับ ดูนะครับ พื้นที่กว้างก็ยิ่งปลูกได้เยอะอีกนะครับนี่ ยิ่งปลูกได้เยอะไปใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับดูการปลูกนะครับ มะละกงมะละกออ้อยฝรั่งนะครับ ต่างๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมเลย บางคนว่าเสียดายพื้นที่ในการขุดในการทำหลังคันนี่ ต้องต้องมาดูให้เห็นเลยว่ามันมัน มันเสียตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับ นี่นะครับ ให้ให้ท่านท่านได้ชมนะครับว่า ดูนะครับ การปลูกหลังคันยิ่งกว้างยิ่งปลูกได้เยอะนะครับ นี่ นี่ครับ ระหว่างกลางนะครับเราจะปลูกผักอะไรก็ได้นะครับเป็นผักที่ล้มลุกนะครับ ส่วนข้างๆก็เราก็จะปลูกไม้ยืนต้นนะครับหรือเป็น ไม้ผลนะครับ นี่ครับระหว่างที่เรารอไม้ผลเราก็ปลูกตรงกลางก่อนก็ได้นะครับ พอไม้ผลโตปุ๊บมันก็จะเป็นร่ม เข้าหากันเราก็อาจจะปลูกไม่ได้ เพราะว่าช่วงห่างยังไงเราก็ต้องห่างไว้ประมาณ ห้าหก เมตรนะครับ นะครับ คือมันไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับสำหรับความคิดที่ ว่าขุดร่องร่องใหญ่ร่องกว้าง เสียพื้นที่ในน้ำ ร่องใหญ่เกิน นะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้ชมเลย น้ำก็มีประโยชน์นะครับไว้ รดน้ำต้นไม้เก็บ นะครับ นี่นะครับดูทุกตารางนิ้วนะครับ ในน้ำ ด้านนู้นก็เต็มหมดนะครับ ในน้ำนะครับนี่นี่นี่ ให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะครับว่า ผมเพราะว่าผมได้ยินหลายคนว่าถ้าไม่ ขุด ร่องใหญ่ร่องกว้าง ไม่เสียพื้นที่บ่มันไม่เสียครับท่านผู้ชมให้ชมเลยให้เห็นเลย มาเปรียบเทียบเลยนะครับ นะครับไม่มีส่วนว่างที่ว่า เสียพื้นที่นะครับดูอะ ผักในน้ำก็มีกินได้นะครับเอาไปจิ้มน้ำพริกได้นะครับ นี่ครับเราไม่ถึงว่าปลูกข้าวไม่ได้นี่เห็นไหมครับ ปลูกปลานะครับเราปลูกปลาไว้นะครับ ไม่แน่พื้นที่ ในสวนตรงนี้ได้เยอะกว่าการปลูกข้าวอีกนะครับ ครับเพราะว่า ขนาด เอ่อเรา เราทำก่อนนะครับเราเอามานำเสนอให้ให้ท่านผู้ชมได้ได้เปรียบเทียบนะครับเป็นข้อคิดนะครับ ก็มี หลายคนนะครับ ที่ถามมาเหมือนกันว่า ขุดร่องใหญ่ไม่ไม่เสียพื้นที่หรอก ไม่เสีย พื้นที่กลัวเสียพื้นที่นะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับลองคิดใหม่นะครับ นี่ครับ ยิ่งหลังคันกว้างนะครับดูนะครับ ปลูกได้หลายอย่างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิด นะครับ ความคิดของใครของมันนะครับแต่ความคิด ที่เราได้ลงมือทำแล้วนะครับว่า มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเรา นะครับดู เราได้ลงมือปฏิบัติบางคนยังไม่ได้ลงมือแต่คิดไปก่อนว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยเอา เอา ความเป็นจริงมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับจะได้เปรียบเทียบจะได้ มีข้อตัดสินใจในการลงมือนะครับ นี่นะครับ ข้อดีข้อเสียมันก็นะครับหลังคันเล็กร่องเล็กนะครับ ก็ลองคิดดูเปรียบเทียบกันดูนะครับ ผมเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชม ได้ชมได้เอาไปเป็นข้อคิดและเปรียบเทียบในการลงมือนะครับ มีอะไร เราก็เอามานำเสนอให้กันนะครับ นี่นะครับ ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับให้ข้อคิดนะครับให้ ให้เราได้ คิด ก่อนจะเอาไปปฏิบัตินะครับ ว่ามันเป็นยังไงบางคนอาจจะ ได้แต่คิด นะครับ ได้แต่คิดอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> ก็ เป็นส่วนที่ บางคนก็ว่าผมเหมือนกันขนาดผมปลูกขนาดเท่านี้เขาว่า ที่มีตั้งเยอะแยะทำเสียของหมดเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าผมทำเสียของตรงไหนนะครับ ขุดเสียที่หรือว่า ปลูกกล้วยให้ เสียที่หรือก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันความคิดของเขานะครับ แต่สำหรับผมแล้ว พูดง่ายๆว่าผมขี้เกียจ <laughs> นะครับทำครั้งเดียวนะครับคือเราก็เก็บผลผลิตได้หลายปีเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครเป็นความคิดแบบนี้ก็ ก็แล้วแต่นะครับนี่ผมจะให้ดูทางนี้นะครับ เป็นนาเพื่อนบ้านนะครับนี่แดนติดกันนะครับ แดนติดกันนะครับ คนที่ว่าผมนะครับเขาอาจจะเสียดายพื้นที่ไว้ทำนาหรืออะไรก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า เสียดายพื้นที่ที่ผม มาทำแบบนี้นะครับเสียที่หมด นี่ เสียดายที่ผมมาทำแบบนี้นะครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือท่านผู้ชมจะว่ายังไงนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการ <laughs> ชมด้วยนะครับ หรือว่าเสียพื้นที่ตรงไหนนะครับ ก็ให้ชมนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เสียตรงไหนนะครับ ดูนะครับพื้นที่ของผมไม่ได้เสีย ผมก็ ที่ของผมเจ็ดไร่ก็อยู่ทั้งเจ็ดไร่นะครับไม่ได้เสียไปนะครับ ไม่ได้ว่าทำอย่างนี้แล้วก็เสียไปสัก สามไร่สองไร่อะไรประมาณนั้นนะครับ ขนาดผมปลูกจนไม่มีที่ว่างว่าทำเสียพื้นที่ผมก็งงๆนะครับ ก็อยากถามท่าน เอฟ ซี เหมือนกันว่า ทำแบบนี้เสียไหมครับ <laughs> ไอ้นี่ก็เอาความข้อคิดมาให้ เป็นข้อคิดได้นะครับ นี่นะครับ เอาไปเป็นข้อคิด และผมก็เอามานำเสนอให้ ได้เป็น ข้อคิดเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามชมผลงานนะครับ นี่นะครับที่ ผมได้ไปขุดให้ ลูกค้าต่างๆผมก็เอาประสบการณ์จากที่ผมทำของตัวเองนะครับ เอาไปเป็นบทเรียนเอาไป ปรับปรุงนะครับ ในการขุดโคกหนองนาโมเดลให้ให้ท่าน ลูกค้านะครับ ก็จะได้มีข้อคิดแลกเปลี่ยนกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ ติดตามชมผลงาน นะครับเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ ขอขอบคุณสวัสดีครับ